การผจญภัยสุดขอบฟ้าของพระถังซัมจั๋งและยอดลูกศิษย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในแผ่นดินจีนอันกว้างใหญ่ มีพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา ชื่อว่าพระถังซัมจั๋ง ท่านมีความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ที่จะเดินทางไกลไปยังชมพูทวีป หรือประเทศอินเดีย เพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎก คัมภีร์วิเศษที่จะนำกลับมาสั่งสอนให้ผู้คนทำความดีละเว้นความชั่ว แต่หนทางนั้นอันตรายเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและภูตผี พระถังซัมจั๋งจึงมีลูกศิษย์ผู้เก่งกาจสามตนคอยคุ้มกัน คือพี่ลิงเฮ่งเจียผู้มีอิทธิฤทธิ์ พี่หมูตือโป๊ยก่าย จอมตะกละแต่แข็งแรง และพี่ใหญ่ซัวเจ๋งผู้ซื่อสัตย์ คณะเดินทางต้องเดินเท้าผ่านป่าเขาลำเนาไพร และได้พบกับบททดสอบจากปีศาจถึงสี่ด่านสำคัญ ด่านที่หนึ่ง กลลวงของปีศาจกระดูกขาว วันหนึ่ง ขณะที่คณะเดินทางกำลังหิวโหยเดินผ่านหุบเขาเงียบสงัด จู่ๆก็มีหญิงสาวหน้าตาจิ้มลิ้ม ถือตะกร้าผลไม้เดินเข้ามาหา และบอกว่าจะถวายอาหารให้พระ พระถังซัมจั๋งกำลังจะรับด้วยความขอบใจ แต่เฮ่งเจียผู้มีเนตรทิพย์มองปราดเดียวก็เห็นร่างจริงเป็นโครงกระดูกเดินได้ เฮ่งเจียจึงร้องตะโกน อย่าแตะต้องนาง นั่นมันปีศาจ แล้วเงื้อกระบองฟาดลงไปทันที ปีศาจกระดูกขาวกรีดร้องและหนีไป ทิ้งร่างปลอมไว้ พระถังตกใจและดุเฮ่งเจียที่ไปรังแกชาวบ้าน แต่เฮ่งเจียก็พยายามอธิบายจนพระถังยอมเชื่อใจและระวังตัวมากขึ้นในการเดินทางต่อไป ด่านที่สอง กับดักปีศาจแมงมุม เมื่อเดินทางมาถึงป่าทึบแห่งหนึ่ง ตือโป๊ยก่ายที่เดินนำหน้าไปก่อน ได้หลงเข้าไปในถ้ำที่ตกแต่งสวยงาม เหล่าสาวงามในถ้ำออกมาต้อนรับขับสู้ เชิญชวนให้กินน้ำชา แต่แท้จริงแล้วพวกนางคือปีศาจแมงมุม ทันใดนั้นพวกนางก็พ่นใยสีขาวเหนียวหนึบออกมาพันตัวตือโป๊ยก่ายจนขยับไม่ได้ และเตรียมจะจับพระถังกินเป็นรายต่อไป โชคดีที่เฮ่งเจียและซัวเจ๋งตามมาทัน เฮ่งเจียเสกคาถาเป่าขนลิง กลายเป็นไฟเผาใยแมงมุมจนวอดวาย เหล่าปีศาจแมงมุมพ่ายแพ้หนีกระเจิงไป คณะเดินทางจึงช่วยตือโป๊ยก่ายออกมาได้ และรีบออกจากป่ามรณะแห่งนั้น ด่านที่สาม กรงเล็บของปีศาจเสือเหลือง ต่อมาคณะเดินทางต้องข้ามภูเขาหินสีเหลืองทอง จู่ๆลมพายุทรายก็พัดแรงจนลืมตาไม่ขึ้น ท่ามกลางฝุ่นทรายนั้น ปีศาจเสือเหลืองผู้ดุร้ายกระโดดออกมา มันคำรามเสียงดังสนั่นหวั่นไหว และใช้จังหวะชุลมุนคว้าตัวพระถังเหาะหายเข้าไปในถ้ำบนยอดเขา ปีศาจเสือเหลืองเตรียมจะจับพระถังลงหม้อต้ม เฮ่งเจีย ตือโป๊ยก่ายและซัวเจ๋ง รีบบุกไปที่หน้าถ้ำ เฮ่งเจียต่อสู้กับปีศาจเสืออย่างดุเดือด แต่ปีศาจตนนี้ว่องไวและมีดาบวิเศษ เฮ่งเจียจึงใช้ปัญญาแอบแปลงร่างเป็นแมลงวันบินเข้าไปในถ้ำ แล้วช่วยแก้มัดพระถังสำจั๋ง ก่อนจะร่วมมือกับน้องๆปราบปีศาจเสือเหลืองจนยอมจำนน ด่านสุดท้าย พละกำลังของปีศาจวัว ด่านสุดท้ายก่อนจะถึงจุดหมาย พวกเขาต้องผ่านภูเขาไฟที่ร้อนระอุ ซึ่งมีราชาปีศาจวัวหรือกระทิงเป็นผู้ครอบครอง ปีศาจวัวตนนี้ตัวใหญ่ยักษ์และมีพละกำลังมหาศาล เขาโกรธแค้นเฮ่งเจียจากเรื่องในอดีต จึงไม่ยอมให้ผ่านทางและประกาศจะจัดการทุกคน การต่อสู้สะเทือนเลือนลั่น ปีศาจวัวแปลงร่างเป็นกระทิงเผือกยักษ์ไล่ขวิด แต่เฮ่งเจียก็ไม่ยอมแพ้ แปลงร่างใหญ่ยักษ์เข้าสู้ ทั้งสองสู้กันข้ามวันข้ามคืน จนกระทั่งพระถังสำจั๋งตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตา ด้วยความช่วยเหลือจากเทพเจ้าและความสามัคคีของศิษย์ทั้งสาม ในที่สุดพวกเขาก็สยบปีศาจบัวลงได้ และดับไฟที่ภูเขาได้สำเร็จ ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นกลับมาอยู่อย่างร่มเย็นอีกครั้ง บทสรุปการเดินทาง หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคทั้งสี่ด่าน และปีศาจนับไม่ถ้วน ในที่สุดพระถังสำจั๋งและลูกศิษย์ก็เดินทางมาถึงชมพูทวีปได้สำเร็จ พระถังสำจั๋งได้อัญเชิญพระไตรปิฎกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์และเดินทางกลับเมืองจีน เมื่อกลับมาถึงท่านนำหลักธรรมในคัมภีร์มาสั่งสอนชาวเมือง ให้ทุกคนรู้จักความกตัญญู ความเมตตา และความสามัคคี ทำให้บ้านเมืองสงบสุขสืบมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าอุปสรรคที่คือปีศาจจะน่ากลัวแค่ไหน หากเรามีความมุ่งมั่น มีปัญญา และมีความสามัคคี เหมือนกับศิษย์ทั้งสาม เราก็จะทำความดีและประสบความสำเร็จได้เสมอ